สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ จิมมี่ธนเทพธเนศรัศยและ Headlightmag Clip กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณยังจำได้ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานั้น เราเพิ่งจะทำคลิปทดลองขับ Volvo V หกสิบ T แปด All Wheel Drive กันไป หลังจากนั้นได้สักพักหนึ่ง เวอร์ชั่นซีดานหรือซาลูนที่หลายๆคนรอคอย Volvo S หกสิบ T แปด All Wheel Drive ก็เปิดตัวออกมา เราก็เลยนำมาทดลองขับกันในวันนี้นะครับ แล้วก็ได้พบว่าตัวเลขสมรรถนะนั้นค่อนข้างจะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นเร็วใช้ได้เลยครับ ห้าจุดเจ็ด วินาที วงเล็บเล่นๆนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวเลขของ Tesla Model S เนี่ย ห้าจุดหก วินาที โอ้ เร็วไม่เบานะ และที่สำคัญที่สุดคืออัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง วิ่ง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดแอร์นั่ง สองคน ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ ผมเชื่อว่าณจุดนี้คุณคงอยากจะรู้กันแล้วล่ะว่า ความต่างระหว่าง S หกสิบ กับ V หกสิบ ในขุมพลัง T แปด All Wheel Drive เหมือนกันเนี่ย มันจะต่างกันมากน้อยขนาดไหน ย้ำนะครับว่าขอแนะนำให้คลิกเข้าไปดูคลิป V หกสิบ กันก่อน ที่จะมาดูคลิป S หกสิบ เพราะว่าคราวนี้คลิปของ S หกสิบ นั้นน่าจะสั้นกว่าคลิปของ V หกสิบ อยู่ประมาณหนึ่ง เนื่องจากว่ารถทั้งคู่นั้นความแตกต่างไม่ได้มากอย่างที่คิด ในการขับขี่จริงเนี่ยนะครับ อัตราเร่งเนี่ยยังคงเป็นจุดขายสำคัญ เป็นจุดเด่นสำคัญของ S หกสิบ T แปด All Wheel Drive คันนี้ กดคันเร่งเมื่อไหร่นะครับ กดแค่ไหนก็ตาม พละกำลังมาตามสั่ง มาตามต้องการ แรงในระดับที่คนซึ่งไม่เคยเจอรถแรงมาก่อนในชีวิตนี่อาจจะถึงขั้นกรี๊ดจนขนหัวลุกนะฮะ แต่สำหรับคนที่อาจจะคุ้นชินกับรถแรงๆมาแล้วอย่างพวกรถสปอร์ตหรือรถ High Performance นั้น น่าจะรู้สึกตื่นตาตื่นใจอยู่ไม่น้อยว่า เฮ้ย Volvo นะ ไอ้ภาพลักษณ์รถถังแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย มันถูกยกออกไปจาก S หกสิบ กับ V หกสิบ และรวมทั้ง เอ็กซ์ ซี หกสิบ เจนนี้ไปหมดสิ้นเรียบร้อยแล้ว มันพุ่งระเบิดระเบ้อ มันพุ่งทะยานไปแบบไม่คิดชีวิต มันแรง มันเร้าใจ มันสะใจ และมีแรงดึงในระดับน้องๆ เกือบๆว่าจะเปิดวาร์ปซะอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอัตราเร่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าห่วงของ S หกสิบ คันนี้เลย character ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันกับ V หกสิบ T แปด ทุกประการ นอกจากนี้ S หกสิบ ก็ยังคงมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ Drive Mode ห้า รูปแบบนะครับ ทั้ง Constant All Wheel Drive ซึ่งจะเป็นโหมดการขับขี่ที่อาศัยการทำงานของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าควบคู่กันไปเพื่อขับเคลื่อนทั้ง สี่ ล้อ โหมด Pure จะเป็นการขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยใช้ล้อคู่หลังเป็นหลัก แล้วก็สามารถวิ่งได้ในระยะทางสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตร เมื่อมีปริมาณแบตเตอรี่ชาร์จมาจากบ้านเต็ม ไฮบริดจะเป็นโหมดการทำงานที่สอดประสานกันระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า โดยเงื่อนไขการทำงานจะอยู่ที่ตัวแปรต่างๆ เช่นการกดคันเร่ง แล้วก็ปริมาณพลังงานคงเหลือในแบตเตอรี่เป็นต้น โหมด Power ถ้าคุณต้องการกดคันเร่งเต็มตีน ถ้าคุณต้องการพละกำลัง โหมดนี้เป็นโหมดของคุณครับ และ Individual คุณสามารถจะแยกปรับตั้งค่าต่างๆ ได้ตามอิสระเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการทำงานเมื่อเริ่มสตาร์ทรถเป็น Preset Mode รูปแบบหน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่ Driver Display หรือแม้กระทั่งน้ำหนักพวงมาลัย การตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง การตอบสนองของระบบเบรก แล้วว่าเปิดปิดการทำงานของระบบปรับอากาศ หรือว่าจะเป็นการเปิดปิดของระบบ Start Stop เต้ารับหรือซ็อกเก็ตของรถคันนี้เป็นแบบ Type ทู ซึ่งพบเห็นได้ในรถยนต์ไฟฟ้าและ Plug-in Hybrid จากฝั่งยุโรปทั่วๆไป รองรับปริมาณการไหลของกระแสไฟฟ้าได้สูงสุด สิบหก แอมแปร์ ระบบบังคับเลี้ยวเป็นพวงมาลัยแบบ Rack and Pinion พร้อม Power ผ่อนแรงแบบไฟฟ้า อี พี เอส Electric Power Assist อัตราทดเฟืองพวงมาลัยอยู่ที่ สิบหกจุดสอง ต่อ หนึ่ง หมุนจากซ้ายสุดไปขวาสุดได้ สาม รอบพอดี ส่วนรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ ห้าจุดหกห้า เมตร น้ำหนักพวงมาลัยนั้นก็สามารถจะปรับตั้งได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Low Medium High พูดกันตามตรงนะครับ Feeling พวงมาลัยนั้นก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว V หกสิบ T แปด เท่าไหร่นักนะครับ โหมด Low นั้นก็ Low Low นะฮะคือเบาเบาเลยเบาวิวเลยทีเดียวนะครับ ส่วนโหมด Normal อาจจะหนืดขึ้นมานิดนึง แต่พอเป็นโหมด High ปุ๊บเนี่ยนะครับ น้ำหนักก็จะหนืดขึ้นมาในระดับที่แตกต่างจากโหมด Low ชัดเจนนะฮะ เพียงแต่ว่าพอมาเป็นโหมด High แล้วเนี่ย น้ำหนักในภาพรวมก็ถือว่า ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ เมื่อเทียบกันกับ วี หกสิบ เนี่ย ความต่างจะน้อยมากๆ หรือแทบจะเรียกได้ว่าไม่ต่างเลยก็อาจจะใช่นะฮะ แต่พอมาขับจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าน้ำหนักความหนืดเนี่ยมันพอรับได้ แต่อย่างที่ผมเคยคอมเมนต์ไว้ใน วี หกสิบ แล้วครับว่าอยากจะขอความหนืดในโหมด High เพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกสักนิดหน่อย เอาให้มันเท่ากับ Volvo ซีดานตัวก่อนๆที่ตกรุ่นกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยผมว่าขอโหมด High แบบนั้นก็ได้ หรือถ้านึกไม่ออกแล้วก็ขอพวงมาลัยของโหมด High แบบ Volvo วี สี่สิบ ตัวที่เพิ่งตกรุ่นไป นั่นก็ได้เช่นกัน นั่นคือโหมด High ที่ผมมองว่าน่าจะเหมาะสมกับการขับขี่ของคนที่รักความเร็ว แล้วก็ชอบขับรถค่อนข้างจะเร็วมากกว่านี้นะครับ ระบบการสะเทือนนั้นด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ Double Wishbone พร้อมคอยสปริงช็อคอัพไฮดรอลิกแล้วก็เหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบอิสระพร้อมกับแหนบแผ่นวางขวาง ฟังดีๆนะครับ แหนบแผ่นวางขวาง Integral Axle with Transverse Composite Leaf Spring ทุกท่านครับฟังไม่ผิดครับช่วงล่างแหนบฮะ แต่มันไม่ใช่ไอแหนบแบบตับแหนบมาเป็นตับแบบรถกระบะนะฮะ มันคือแหนบแผ่นบางๆนะครับ จริงๆแล้วช่วงล่างแบบแหนบนั้น Volvo เขาเคยแอบใช้กันมาก่อนแล้วตั้งแต่ Volvo เอส เก้าสิบ แล้ว Volvo เองนั้นก็เห็นคุณสมบัติข้อดีของการใช้ช่วงล่างแหนบ ซึ่งแตกต่างจาก ผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นๆอยู่พอสมควรเลยเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในเรื่องของ ความสบายแล้วก็การควบคุมเรื่องของ Body Balance นะฮะ เทคโนโลยีช่วงล่างแหนบนั้นทุกคนอย่าเพิ่งไปร้องยี้นะครับ เพราะว่า Chevrolet Corvette รุ่นที่เพิ่งตกรุ่นไปก่อนหน้านี้ ช่วงล่างด้านหลังมันก็ยังเป็นแหนบนะฮะ อืม ดังนั้นอย่าดูถูกแหนบนะจ๊ะ ถ้าถามว่า feeling ของช่วงล่างมันแตกต่างจาก วี หกสิบ มากน้อยแค่ไหน ผมบอกเลยว่าถ้าในช่วงความเร็วต่ำเนี่ย ไม่ใช่ว่าต่ำแบบว่าความเร็วต่ำแบบคันๆนะ หมายถึงต่ำกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ผมว่าไม่ค่อยต่างกันเยอะนัก มันยังให้ความนุ่มนวลนะครับ ดูดซับแรงสะเทือนได้ดี วงเล็บว่าในกรณีที่คุณใช้ยางแก้มหนานะ ถ้าคุณใช้ยางแก้มแก้มบางแบบที่เขาติดตั้งมาให้จากโรงงานอย่างรุ่น R-Design เนี่ย คุณก็จะพบอาการตึงเบาๆนะฮะ เวลาที่คุณเจอหลุมบ่อหรือว่าลูกระนาดในซอยนะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกันกับ วี หกสิบ นั่นแหละ มันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น ในช่วงความเร็วเดินทางทั่วไปก็ยังให้ความนุ่มนวลสุนทรี เว้นแต่ว่าถ้าคุณเจอถนนที่เป็นลอนคลื่นนั้นโอกาสจะเมารถมันก็ยังพอมีอยู่บ้างนิดนึงนะครับ ในช่วงความเร็วถ้ามันไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมมองเลยว่าไม่ต่างกันกับ วี หกสิบ ความต่างมันไปเกิดขึ้นเอาช่วงความเร็วหลังจาก สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ผมมองว่า ความน่ากลัวของช่วงล่าง V หกสิบ ที่เราเคยเจอนั้น พอเปลี่ยนมาเป็น S หกสิบ ปุ๊บ มันลดลง น้อยนึง อืม มันมี character ของ S หกสิบ รุ่นก่อนๆ ในช่วงความเร็วประมาณสัก สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย โผล่กลับมาให้เราได้เห็นกันนะครับ มันคือ feeling ของรถที่แล่นด้วยความเร็วสูงๆ เป็นก้อน นิ่งประมาณหนึ่ง หน้าเชิดน้อยมากนะครับ แล้วก็ยังพอให้ความมั่นใจ Body Roll มีประมาณหนึ่ง แต่ Body Control ดี แต่ถ้าถามว่ามันยังนิ่มไปไหม ผมบอกเลยว่าสำหรับคนที่ บ้าขับรถเร็วขนาดนั้น ซึ่งแน่นอนนะฮะ มันยังเบาไป มันยังนุ่มไปหน่อย นะครับ ถามว่าทำไมผมจะต้องพูดถึงช่วงความเร็วที่สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดขนาดนี้ ก็เพราะในความเป็นจริงนะนะกลุ่มลูกค้าที่ใช้ Volvo S หกสิบ ในเจเนอเรชันก่อนๆหน้านี้เนี่ย ส่วน ใหญ่เลยนะฮะ ที่เคยเจอกันมาเนี่ย ตีนโหดกันทั้งนั้น ดังนั้น เมื่อเราลองแล้วเนี่ย ก็ต้องเผื่อให้กับทั้งคนที่ใช้รถแบบบ้านๆธรรมดา รวมทั้งบรรดาตีนผีกลับชาติมาเกิดทั้งหลายเหล่านั้นด้วย แน่นอนครับ ถ้าคุณจะลองรถสักคันทั้งที คุณจะมองด้วย mindset ของคนธรรมดาทั่วๆไปอย่างเดียวไม่ได้ คุณก็ต้องมองเผื่อไปถึงคนในหลายๆกลุ่ม ทั้งกลุ่มความคิด แล้วก็กลุ่มวิธีการขับด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าถามโดยสรุปแล้วถามว่าช่วงล่างดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน สำหรับความเร็วที่ S หกสิบ T แปด ทำได้ในโค้ง ห้า แห่งบนระบบทางด่วนเฉลิมมหานครที่เราไปแอบทดลองกันในช่วงเวลาค่ำคืนยามดึกประมาณสักตีสองตีสามกันนะฮะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีรถเลยนั้น ในแต่ละโค้งนั้นรถทั่วๆไปต้องเข้ากันได้ที่ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็มันก็หนาวกันแล้วใช่ไหมฮะ S หกสิบ T แปด คันนี้เข้าโค้งได้ด้วยความเร็วบนมาตรวัด หนึ่งร้อยหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ในช่วงโค้งที่ขึ้นบุรพาวิถีนะครับ ก็ได้ที่ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยสิบหก และ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นถามว่าช่วงล่างโอเคไหม ผมมองว่ามันก็สปอร์ตขึ้นกว่า V หกสิบ น้อยหนึ่ง นั่นคือเรื่องที่คุณต้องต้องต้องจับสังเกตกันมันดีๆ และถ้าถามว่าความต่างจริงๆเนี่ยมันมาจากไหน นะครับ ถ้า setting มันแทบจะเรียกว่าเหมือนๆกันขนาดนี้ บอกให้ก็ได้ครับความต่างมันมาจากไอ้ครึ่งคันหลังของรถนี่แหละ เพราะว่า body ของตัวถังแบบซีดานนั้นน่ะจะมีจุดเชื่อม welding spot ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับ ในขณะที่ตัวถัง Station Wagon นั้นจุด welding spot ต่างๆนั้นน่ะมันก็จะมาเป็นทรงกล่องนะครับ แน่นอนว่ารถที่มีบั้นท้ายมาเป็นในลักษณะนั้นเนี่ยมันก็จะมีโมเมนตัมบางอย่างเกิดขึ้นในขณะที่คุณเข้าโค้งหรือในขณะที่คุณเหวี่ยงเล่นกับโค้งเนี่ยอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งในกรณีของการเปรียบเทียบระหว่างรถซีดานกับรถแวกอนนั้นแน่นอนครับว่ายังไงยังไงรถซีดานก็เข้าโค้งได้ดีกว่ารถแวกอน และ S หกสิบ กับ V หกสิบ ก็มีความแตกต่างกัน ในเรื่องนี้ไม่ได้แตกต่างกันกับรถยนต์ยุโรปแบบที่มี สอง ตัวถังแบบนี้ รุ่นอื่นๆ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปขับลองด้วยความเร็วที่สูงขนาดอย่างที่ผมไปลองมานะฮะ เพราะว่าเราไม่สนับสนุนให้คุณขับรถเกินกว่าความเร็วกฎหมายกำหนด อันนี้พูดกันตรงๆนะ แต่ว่าเรา ทำเพื่อที่จะให้คุณได้รู้ว่า character ของรถเป็นอย่างไร และจุดด้อยจุดอ่อนที่ตัวรถมันแสดงออกมา มันเกิดขึ้นในช่วงไหนอย่างไรกันบ้าง แค่นั้นเอง ระบบห้ามล้อเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ แล้วก็มีตัวช่วยสารพัดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก อี บี เอ Electric Brake Assist นะครับ และก็ผู้ขับขี่ยังสามารถจะปรับตั้งค่าการตอบสนองของแป้นเบรกได้ สอง แบบคือโหมด Normal และ Dynamic เหมือนกันกับ วี หกสิบ ทุกประการ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ Feeling Brake ก็ ห่วยพอกันกับ วี หกสิบ นะ ข้อนี้ผมไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ เพราะผมว่าผมพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมอยากจะพูด อยู่ในคลิป วี หกสิบ เสร็จไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นย้อนกลับไปดูในคลิป วี หกสิบ เอาได้เลย สำหรับเรื่องของเสียงรบกวนในห้องโดยสารนั้นนะครับ เราก็มีเครื่องวัดมาให้คุณได้ รู้ ค่าตัวเลขอย่างชัดเจนนะครับ ว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ อ้าว เราเริ่มกันตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่
หกสิบเอ็ดจุดแปดครับ
โอ้ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงล่ะ
หกสี่จุดสองครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หกสิบสี่จุดสอง เดซิเบล ไม่เลวนะ ถือว่าค่อนข้างจะดีมากเลยนะฮะ ถ้าจะถามว่า S หกสิบ เนี่ย พร้อมกับราคาเริ่มต้นที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ย น่าสนใจไหม บอกเลยว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าราคาขนาดนี้เนี่ยนะครับ คุณได้ข้าวของที่เรียกว่าเต็มพิกัด และอีกอย่างหนึ่งคือมันมาพร้อมกับอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยที่แน่นเต็มคันรถเลย ขาดตกบกพร่องไปไม่ได้เยอะอย่างที่คิดเมื่อเทียบกันกับตัว R-Design นะฮะ แต่แน่นอนครับว่ายังไงยังไงเนี่ยตัว R-Design เนี่ยก็น่าจะให้ข้าวของที่ครบแล้วก็จบได้ดีกว่า แต่ทีนี้เนี่ยความน่าเป็นห่วงของ Volvo มันก็คงจะเป็นเรื่องของบริการหลังการขายในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งต้องยอมรับว่า พวกเขากำลังพยายามแก้ปัญหานี้อยู่ และล่าสุดเนี่ยนะฮะ Volvo เขาเพิ่งจะมีแพ็กเกจใหม่ออกมานั่นคือ ถ้าสมมุติว่าคุณจ่ายค่าอะไหล่ชิ้น A ไป นะครับ คุณจ่ายแค่ครั้งเดียว เขาจะรับประกัน อะไหล่ ชิ้น A นั้นให้คุณตลอดชีวิต แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนอะไหล่ชิ้น B คุณก็ต้องจ่าย นะครับ แล้วหลังจากที่คุณจ่ายชิ้น B เสร็จปุ๊บ เขาก็จะรับประกันอะไหล่ชิ้น B ให้คุณตลอดอายุการใช้งานของรถคันนั้น เท่ากับคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินเพิ่มในอะไหล่ชิ้น B นั้นอีก แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังคงมีความน่าเป็นห่วงในเรื่องของ durability แล้วก็ reliability ของระบบ plug-in hybrid ของรถยนต์ยุโรปทุกค่าย มันไม่ใช่แค่ Volvo หรอกครับ Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู เองก็ต่างล้วนแล้วมีประสบการณ์เจ็บปวดกับการที่จะต้องมาเจอเคสลูกค้าเครื่องดับกลางอากาศ หรือว่ามีชิ้นส่วนบางอย่างที่ไม่ทำงานแถมยังหาสาเหตุและแก้ไขปัญหาไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องซื้อรถคืนกลับมา เคส Volvo นี่ผมว่าอย่างน้อยยังดีตรงที่ว่าถ้ารถมีปัญหาโอกาสที่พวกเขาจะยอมซื้อคืนกลับมานั้นยังพอมีอยู่ในบางกรณี เช่นว่าคุณรับรถไปยังไม่ทันถึง สามสี่ วันแล้วรถมีปัญหาเนี่ย Volvo อาจจะซื้อรถคุณกลับคืนมานะครับ ซึ่งก็ยังพอที่จะ น่าจะไว้วางใจได้บ้างประมาณหนึ่ง แน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าว่ากันด้วยเรื่องของความแรงแล้วเนี่ย S หกสิบ เนี่ยอยู่ในระดับต้นๆของกลุ่ม Premium Compact Sedan ถ้าจะเปรียบเทียบกับคู่แข่งที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดนั้นก็คงจะมี บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามศูนย์ อี นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ลองขับนะฮะ แต่ว่าก็พอจะนึกถึงภาพความแรงในสมัยพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู Active Hybrid สาม ที่เราเคยลองขับได้ดีว่า เฮ้ย มันน่าจะแรงสะใจในระดับที่เกินไปกว่านั้นพอสมควร แล้วก็ Mercedes-Benz ซี สามร้อย อี Plug-in Hybrid นะครับ ซึ่งผมเคยลองขับตัว สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid รู้ว่ามันก็มันก็มีอัตราเร่งที่ ใช้ได้นะฮะ แต่ถามว่าจะแรงเท่ากันกับ Volvo ไหม ผมบอกเลยว่าไม่นะครับ และปัญหาของระบบไฮบริดของ Mercedes-Benz ตอนนี้ผมถือว่ามีเคสเข้ามาเยอะกว่าของ Volvo นะฮะ แต่พอเปลี่ยนมาเป็น สามร้อย อี Hybrid เนี่ย ก็ยังไม่ได้ยินรายงานปัญหาใดๆเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าจะถามว่า S หกสิบ คันนี้ซื้อได้ไหม ผมบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นคนใช้รถในระยะเวลาสักประมาณ ห้า ปี หก ปีแล้วก็ขายทิ้งผมบอกเลยนะครับ ซื้อเลยครับ มันแรง มันขับสนุกประมาณหนึ่ง แต่มันยังไม่ได้เฉียบคม ในแบบที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาให้คุณได้ มันยังคงเป็น feeling รถที่เน้นการขับขี่ที่นุ่มนวล ทั้งในเมืองบนไฮเวย์ หรือว่าจะเป็นเส้นทางตามถนนคดเคี้ยวต่างๆ ความเฉียบคมนั้นก็ถือว่าคมขึ้นกว่า S หกสิบ ในเจเนอเรชันก่อนๆอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่า แน่นอนครับ Volvo ก็คือ Volvo คุณจะไปคาดหวังความคมในระดับพวก แปดห้าศูนย์ ที ไฟว์ อาร์ หรือจะเป็นพวกบรรดา High Performance ของ Volvo นั้น ก็คงจะไม่ใช่ เพราะ Volvo ทำรถมาเพื่อเน้นความปลอดภัย เน้นความนุ่มนวลนะครับ ยังคงยืนยันอยู่อย่างหนึ่งว่าช่วงล่างของ S หกสิบ นั้นยังนุ่มไปนิดนึงเมื่อเปรียบเทียบกับพละกำลังของตัวรถ อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณจะต้องเลือกระหว่าง S หกสิบ กับ V หกสิบ และคุณยังเลือกไม่ถูกแล้วเราก็ ขอแนะนำนะครับ เอาโจทย์นี้มาตั้งกันก่อน ถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว และคุณคาดหวังว่าอยากจะพาลูกคุณไปสวนสนุกแต่ชีวิตคุณงานการของคุณนั้นมันก็ยุ่งยากและยุ่งเหยิงวุ่นวายเสียจนกระทั่งแทบจะไม่ค่อยมีเวลาพาลูกไปนั่งรถไฟเหาะ ขอแนะนำเลยนะครับ ไปหา V หกสิบ T แปด ด้วยเหตุผลง่ายๆเลยก็คือแรงดึงของมันนั้น ดึงสะใจเพียงพอที่จะทำให้ลูกคุณนั้นสนุกสนานได้ไม่แพ้กับการนั่งรถไฟเหาะตีลังกาเลยนะฮะ และที่สำคัญคือได้ความปลอดภัยเต็มระบบจากแพ็กเกจต่างๆของ Volvo ทั้งคัน แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นชายโสดหรือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ไม่ได้มีลูกมากวนใจ อยากจะหา Premium Compact Sedan High Performance สำหรับใช้งานในชีวิตประจำวัน และอาจจะมีออกเดินทางไกลกันบ้าง แน่นอนครับว่าอัตราเร่งของ S หกสิบ T แปด เนี่ยน่าจะดึงดูดใจคุณได้ไม่น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครก็ตามที่กำลังตัดสินใจเทียบกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามศูนย์ อี หรือ Mercedes-Benz ซี สามร้อย อี Plug-in Hybrid เชื่อแน่นอนนะครับว่าไอ้ สี่ร้อยเจ็ด แรงม้ากับ หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรของ S หกสิบ คันนี้ น่าจะเบี่ยงเบนความสนใจของคุณไปได้เยอะเลยแหละ แต่ระวังนะครับ เบรกมันค่อนข้างจะหลอน และผมมองว่าทั้งช่วงล่างและแป้นเบรกนั้นยังคงไม่ match กับ performance ของ powertrain ของตัวรถเท่าที่ควร ถ้าคุณเซ็ตรถมาได้แรงขนาดนี้ แต่คุณยังให้เบรกที่ fade ได้ง่ายดายขนาดนี้ ผมมองว่านั่นอาจจะไม่ใช่ way ที่เหมาะสมเท่าไหร่นัก ไปแก้ระบบเบรกมาก่อน แล้วค่อยกลับมาว่ากันใหม่ และทั้งหมดนั้นก็คือ Volvo S หกสิบ T แปด All Wheel Drive นะครับ สำหรับวันนี้ จิมมี่และ Headlightmag Clip หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามรับชมกันได้ ในเวอร์ชั่นสดทางรายการ Drive by Jimmy นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด อี ดี เอส Everyday Station และออกอากาศสดผ่านทาง Facebook Live และ YouTube Live ช่องของ Headlightmag Channel ในช่วงเวลาทุกบ่ายวันเสาร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา และติดตามรายการ Jimmy Jukebox นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด อี ดี เอส ต่อเนื่องกันไปเลยเป็นรายการเพลงนะครับ แนว International City Pop พบกันได้ในช่วง สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา สี่ชั่วโมงที่เราจะพบกันทุกวันเสาร์ต่อเนื่องกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ